สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางลาว VIP นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อนะคะ และไปสรุปผลของวันที่ 27 นะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ 27 นะคะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ 27 นะคะ มาวิ่ง 1 นะคะ พี่น้องจ๋า5 กับ 4 ไม่มาสักแอนะคะ บางเว็บก็216 นะคะ บนส่วนล่างบางเว็บ 59 นะคะ บางเว็บนะคะ พี่น้องจ๋าถ้า 59 นี่วิ่งรูดเข้าอยู่นะคะ ตัวเด่นมานะคะ ถ้าบางเว็บ 59 นะคะ พี่น้องจ๋าบางเว็บก็ 92 นะคะ ถ้า 92 นี่ก็ไม่มานะคะ มาแต่ตัววิ่งตัวเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมนะคะ ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ ของวันเมื่อวันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ 26 นะคะ เข้านะคะ 29 เนาะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ 28 นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบนะคะ แนวทางลาว VIP นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางอัปเดตใหม่ๆนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นนะคะ เด่น 4 และเด่น 1 นะคะ วิ่งนะคะ วิ่ง 5 และวิ่ง 8 นะคะ เรามาเจาะคู่สีกันนะคะ 48 47 45 44 41 นะคะ จะกระโดดหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ พี่น้องจ๋ารู้แต่ว่าเจาะไปตามตารางนะคะ พี่น้อง ส่วน 8 นะคะก็จะมีนะคะ 80 81 48 มีแล้วเนาะ 45 4 เอ้า 87 นะคะ พี่น้องจ๋า 87 นะคะ และ 88 นะคะ พี่น้องก็สามารถวิ่งรูดได้นะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้านะคะ ถ้าตัวเด่นมายังไงก็เข้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ วันที่ 28 นะคะ จะหมูหรือจานะคะ พี่น้อง ส่วนตัวเด่น ตัวเจาะตัวชอบนะคะ ชอบ 48 นะคะ 45 และ 44 นะคะ ส่วน 8 ก็จะชอบ 80 นะคะ 85 นะคะ และ 88 นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบคลิปก่อนนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ